เอิ่ม อ่ะฮะ อ่ะ กูจะกลับมาเล่นทำไมวะเนี่ย โอเคภาคสองช่างแม่งเดี๋ยวทำเล่นก็เล่นไปเถอะ นะตามสไตล์เหมียวคุ้งอะเออภาคสองภาคสองก็เล่นไปเล่นไปเถอะภาคสามเดี๋ยวคืนหกเดี๋ยวแคสครับมีคนบอกว่าพี่ครับอย่าจบซีรีส์ จบซีรีส์ให้นี่เลย Five Nights at Freddy's อ่ะถ้าไม่ให้ผมจบนะครับซื้อภาคหนึ่งมาให้ด้วยให้ผมหน่อยตอนนี้เงินช็อตไม่มีเงินซื้อภาคหนึ่งครับ โอเคเอาละครับปั๊บปั๊บวันนี้คืนนี้ครับก็คือแบบ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะนี่ผมมาเดี่ยวเลย ก็คือไอ้พวกนี้มันจะขยับครับโอเคไป
Uh, hello, hello. Uh, see, I told you you wouldn't have any problems. Did, uh, Foxy ever appear in the hallway?
เอาเซ่ ว้า
Probably not. I was just curious.
นะครับ เรา
Uh, like I said, he was always my favorite.
นึกว่าเล่น ตอนนี้ผมนึกว่าเล่นภาคสาม จริงๆแหละ
They tried to remake Foxy, you know? Uh, they thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove.
โอเค ค่อย คุยกันรู้ เรื่องหน่อ ย ค่อยคุยกัน
Uh, to keep the toddlers entertained, you know.
รู้เรื่องหน่อย
But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together again every shift.
ไปสิ วะไปไปไป ไป
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of
ไปสิวะ
take-apart, put-back-together attraction. Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just
ไป ไอเด็กดอกเอ้ยไป
Mangle. Uh, oh, hey, before I go, uh, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
เฮ้ย
Uh, you know how these local stories come and go and seldom mean anything.
กู
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
เอ็มไป แล้ว
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know. Uh, our guard during the day has reported
เฮ้ย
nothing unusual.
นะครับถ้าใครไม่อยาก ให้ผมจบซีรีส์
He's on watch from opening till close.
Five Nights at Freddy's นะครับก็คือ
Okay, well, anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
ซื้อภาคหนึ่งให้ผม ด้วย <laughs> นี่ หากำไรจากจากน้องแฟนคลับเนี่ยเออ เราเราเราไปใช้ โอ้ซิมไปสิวะ โอ้โหอ๋อมันมันท่าเดียวกับภาคสามเลยนี่หว่าท่าเดียวตอน jump scare เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว พับเพจ เราไม่มีอะไรคุยกันนะ เราสองคงจะคุยกันได้ เอาคงคงแวง คงที่คุยกันได้สองคง นะทำไมเวลามัน <laughs> ทำไมเวลามัน มึงไม่ขยะเลยโอ้ขยะแล้ว กูมาเป็นโคพาม่าแล้ว What the fuck ไปเด้อ ไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะโอ้ โอเคไปแล้ว ก็คือคราวนี้ผมไม่ชินแล้วนะครับ อู้หูมันเดินมันนี่แล้วมันเดินมันนี่แล้ว ชิบหายแล้วมันเดินมันนี่แล้ว มันเดินมันนี่แล้วเย็ดหมง สงสัยเราจะคุยกับเขาไม่รู้อ่ะไปแล้วดีดีดี ดีดีดี ดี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  อ๋อยังยังกดได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ไม่มันโปมันแป๊บนึง ผมเล่นสามรอบนะ Five Nights at Freddy's สามคือผมไม่กลัวไงผมเล่นได้หลายรอบเลย เชี่ย รอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วครับ คือกูไม่ไหวจริงๆนะเว้ย ก็คือ ภาคสามคือมัน jump scare แบบแฝงอืม เล่นไปก็โผล่หน้าวืบค่อยๆโผล่มาแล้วเผลอๆอาจจะทำใจได้ แต่ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยทำใจไม่ได้ ปึ๊บไม่มี โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าปึ๊บไม่มีไม่มีปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไม่มีไม่มี นี่เป็นไง อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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  โอเคนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับมันมาแล้วครับ ไม่จำสแกนหน้ากูเลยไอ้สัส เนี่ยแม่ง อ่ะ ไม่ไม่สามแล้วผมไม่เล่นสามรอบแล้วเอาสี่เลย เอาสี่เลยเพราะว่าผมจะได้คุ้นเคยกับไอ้พวกนี้ได้ไง โอเคมันยังยืนอยู่ อ่า มันไปแล้วมั้ง มันไปแล้วมั้งมันไปแล้วมั้งไม่สัตว์เอ้ย ถ้ามึงจะมาเยอะขนาดนี้มึงฆ่ากูดีกว่าไหม ฮะ หึ ไอ้ชาย เออเอาสิ ไป อย่าจำสแกนอย่าจำอย่าจำอย่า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 อ่ามันเดินถอยหลังครับ มันกลัวพับเผ็ดนะสิ แล้วเวลามึงเหี้ยจริงๆด้วยดู ตีหนึ่งมานานแล้ว <laughs> เอ้ย ฆ่าแต่กับ เดี๋ยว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 เขาบอกว่าคืน คืนนี้พวกไอ้ พวกทอย มันไม่ขยับแล้ว โอ้ปึ๊บ โอ้กินยัง พ่อกินยัง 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 อู้หูพ่อพ่อกินยังพ่อกินยัง อื้อพ่อกินยัง พ่อกินยังดอก มึงมากึ่งนี่มึงจะมาเยอะแยะอะไรตั้งเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนเนี้ยคือผมขออนุญาตแป๊บนึง ผมจะจาม แต่กูไม่จามเออ อะไรของตัวเนี่ย โอเคไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับผมขออนุญาตปรับไมค์แป๊บหนึ่ง โอเคไม่รู้เสียงผมดังขึ้นหรือยังนะ โอเคป้อกินหยัง ป้อกินหยัง <laughs> ป้องกินหยังดอก ป้องกินหยัง ป้องกินหยัง <laughs> เออจิกะ ถอย ถอยถอย พวกถอย อ่าลืมเป่าไปนะครับนี่ครับอีเตอร์เอก นี่คือ เอ่อ อะไรวะ ตัวเนี้ย คือสปริงแท็บครับ โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมไม่ได้ตรงนี้เลย ถ้าเผื่อท่านผู้ชมไม่รู้นะครับว่าตัวหน้ากากนั้นคือสปริงแท็บนะครับ ซึ่งมีเด็กวาดให้โอเค ซึ่งผมไม่รู้นะเรื่องไหนมันมาก่อนมาหลังมันสลับมูลสลับ ภาคไปมา อ่าได้ยินเสียงญาติหน่อยนะครับขอโทษด้วย ได้ยินเสียงญาติผมหน่อยนะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ เออ เบาไม่ได้แล้วครับเสียงญาติญาติเสียงดังมาก ป่องกินหยังป่องกินยังป่องกินยังป่อง ป่องกินยังมึงปล่อยสิป่อง โอเคอาจจะเสียงยากขอโทษขอโทษขอโทษนะ ไม่มีเสียงกบแล้ว อาจจะตัดเสียงยากที่ตัดไม่ได้บอ อ่าโอเค เรามาเล่นกันต่อดีกว่าเราอย่าไปยุ่งกับเสียงญาติผมเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ก็คือไมค์ผมมันไม่ใช่ไมค์คอนเดนเซอร์ไงครับก็ดูดเสียงทุกเสียงครับ พัดลมเสียงตู พัดลมเสียงตูยังดูดเลยโอ้ มาป้องกินยังป้องกินยังป้องกินยังดอก มึงอยู่ในดอกโอ้ย โอเคค่อยเดินมา มึงไปเถอะ ไหว้ละ มึงมาบ่อยก็มาบ่อยเถอะมึงมาบ่อยขึ้นตามต่อ อ่ะ อ่ะป้อกินหยังป้อกินหยัง ป้องกินหยัง ไปสิวะป้องกินหยังเออไปละ เย็ดแหมงตีสองแล้ว เออ <laughs> รู้สึกว่าผม รู้สึก Five Nights at Freddy's สองผมนี่ผมจะทนทานนะเนี่ย เป็นไงกูโดน jump scare ภาคสามบ่อยเว้ย <laughs> ถึกแล้วไงถึกแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านว่างเหรอบ้านว่างเหรอ โอ้โหบ้านมึงว่าง กูขอโทษเลย โอ้ โอ้ประกบซ้ายประกบขวาเลย โอ้โห โอ้โหกูใส่หมวก มึงมาบ่อยนะ มึงมาบ่อย ใช่ ใช่มึงมาบ่อย อ่า ใช่ใช่มึงมาบ่อยบ่อย บ่อยมาก น้ำตากูนี่ไหลเลย ใช่มันมาบ่อย ไอ้ฟ็อกซี่มึงมึงมึง นะแล้วผมไปขอทิกดีๆจากน้องแฟนคลับด้วยนะ ว่าจะผ่านยังไงนะเป็นสามนี่คือรอบสุดท้ายแล้วครับ คือกูไม่รอดแน่นอนเพราะว่ามันรู้สึกมันมาตีสองรัวๆเลยอ่ะ เออ จริงปะล่ะ ผมค้างอยู่ห้องพับเผ็ดห้องพับเผ็ดก็ค้างไม่ได้ด้วยค้างนานไม่ได้ค้างนานไม่ดี ปั๊บปั๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยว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  เฮ้ยชิก้าแม่งเริ่มขยับตัวแล้วว่ะ ไปไปเลย โอเค มาทิกมากมี โอเค คือน้องจิตใจดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกในเฟซว่า ใครคือผู้น้องจิตใจดีและช่วยผมซื้อไปในเฟซดีหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าซื้อไปถ้าไม่อยากให้ผมจบนะ แล้วแต่ก็แคสไบโอช็อคนะ แต่ไม่รู้พวกน้องๆจะดูกันหรือเปล่าเนาะ ป้องกิงยัง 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 ป้องกิงยังไปสิวะ โอเค ไปทั้งคู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 พี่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 ค่อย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 คุยคุยกันได้นะเว้ย นะถ้าพี่อยากได้อะไรก็เอาไปเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ โอ้โห มาสองด้าน ทิศสองมุม แม่งเอ้ยมึงจะมาออกทูไนท์โชว์เหรอ เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคโอเคไป ไปสักที เออ อย่านะ อย่าร้องมันเยอะ ทำไมถึงภาคสองทำไมถึงภาคสองแล้วมีคนบอกว่าเล่นยากคือมันเยอะแล้วเราต้องควบคุมเยอะด้วย เอาดูดิเราต้องใส่หน้ากากดูกล้อง กดไอ้นี่ส่องไฟ โอ้ เหนื่อยใจจริง <laughs> เออ เหนื่อยใจจริงแม่งเลย โอเค มากูเตรียมรอจับสแกร์แล้ว อ่ะมามามา มามา มา เต็มตากูเลย นะครับ งั้นก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมเล่นมาห้ารอบแล้ว กูไม่ผ่านสักรอบ นะ งั้นถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe channel YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตายอยู่นะนะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook นะครับ ซึ่ง อ่ะ ถ้าใครมีทริคดีๆ มีที่อะไรบอกผมด้วยนะครับ โอเค งั้นก็ไปละก่อนแล้วครับ ไซโยนาระครับ สวัสดีครับ